สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับ ก็จะเป็นลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับค่ำคืนของวันที่ 26 นะครับเดือน 11 2566 นะครับผมพรุ่งนี้ก็เป็นวันลอยกระทงแล้วนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับ ก็ท่านใดนะครับเนาะมีคู่อยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขในวันลอยกระทงนะครับ หรือว่าท่านใดยังไม่มีคู่ก็ขอให้สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้สำหรับพี่ๆสมาชิกหลายท่านนะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ทุกท่านก็แล้วกัน ส่วนแนวทางของเรานะครับค่ำคืนนี้ก่อนจะไปรับชมมาดูของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับพี่ๆมาดูของเมื่อวานนี้ก่อน เมื่อวานนี้ก็ถือว่าปังนะครับพี่ๆก็ถือว่ามาอยู่เนาะนะครับลาวสามัคคีผมให้ 2 กับ 8 นะครับพี่ๆ2กับ 8 รูด 8 ผลที่ออก 5 6 2 8 5 นะครับ ของเรา 85 ไม่มีเนาะให้ 83 86 87 เข้ามา 85 นะครับ ใครรูดที่ 8 นะครับผมเข้าไปที่ 85 นะครับ มาสายรูด ส่วนใครเอา 2 ไปวิ่งไปรูดนะครับ เข้าไปที่ 2662 ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกในรอบนี้ด้วยนะครับ เด้งๆนะครับ ส่วนลาวสามัคคีนะครับ ผมให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 5 4 5 กับ 6 5 นะครับ รอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆลาวสามัคคี VIP แล้วหลุดไป ส่วนลาว VIP นะครับ ให้ 7 กับ 3 นะครับรูด 3 ผลที่ออก 2 3 9 4 2 นะครับนะครับ เน้น 38 ออก 39 นะครับผมเนาะใครรูดที่ 3 นะครับ เข้าไปที่ 39 นะครับ ก็หลุดไป 1 รอบเนาะสายรูดมา 2 รอบนะครับ เจาะ 1 รอบนะครับ ใครมีโชคเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับ อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับ หรือว่าท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับลาวสามัคคีนะครับ ผมได้นะครับพี่ๆก็คือเลข 1 กับเลข 7 นะครับเดี๋ยวนะครับ ผมเปลี่ยนปากกาก่อนนะครับ ปากกาหน้านี้จะหมดเนาะให้ 1 กับ 7 นะครับพี่ๆนี่เลย ให้ 1 กับ 7 นะครับ รูด 7 นะครับผม รูด 7 นะครับ 72 76 78 12 16 18 นะครับ 3 ตัว 176 นะครับผม นะครับเดี๋ยวนะครับ ตัวเน้นนะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ลาวสามัคคี VIP ผมให้ไปที่เลข 0 เลข 4 นะครับผม สายรูดให้ไปที่เลข 0 นะครับ 05 04 06 46 47 49 นะครับผม 3 ตัวผมให้ไปที่ 406 นะครับ อันนี้ลาวสามัคคี VIP นะครับผม นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับลาว VIP นี้ ผมให้ไปที่เลข 4 แล้วก็ เลข 4 แล้วก็เลข 8 นะครับพี่ๆเลข 4 แล้วก็เลข 8 สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 4 ก็ให้ไปที่ 4 กับ 8 นะครับ อันนี้เลข 8 นะครับพี่ขอโทษด้วยนะครับ อาจจะไม่ชัดเนาะ82 83 89 นะครับ 43 48 49 3 ตัว 4 8 9 นะครับผม นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับผมขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ